ประกาศสำคัญ ขอย้ำ ประกาศสำคัญ ตรวจพบเจอเด็กน้อยรามิลขึ้นห้าแล้ว ตรวจพบเจอเด็กน้อยรามิลลุกขึ้นห้าแล้ว ขอย้ำตรวจพบเจอเด็กน้อยรามิลลุกขึ้นห้าแล้ว
ท่านครับ ท่านผู้บัญชาการครับ เราเจอ ผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายของตระกูลรุคิน่าแล้วครับ
อย่างนั้นเองสินะ ทีนี้ข้า จะสามารถกำจัดตัวตนที่อันตรายที่มีสายเลือดของตระกูลลักกี้ได้อีกหนึ่งคน ขอความช่วยเหลือจากยูริวิกเตอร์ไป พร้อมกับบอกไปว่าเจ้ารามิล มันสังหารคนในตระกูลมัน
แต่ถ้าเกิดหมอนั่นรู้ว่า เราหลอกใช้เขา แถมยังเป็นสายเลือดเดียวกับเขา จะแย่เอานะครับ
เชื่อฉัน มันไม่มีทางรู้หรอก จะไม่มีทางรู้แน่นอน <laughs>